สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมากับการรีวิวแบบไม่บอกไม่กล่าวกันอีกแล้วนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้ทาง Pop Mart นะครับเขามีปล่อยของออกมาแบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลยนะครั้งนี้พอเห็นก็เลยรีบไปเลยนะฮะแล้วบังเอิญว่า ก็ไปต่อคิวแต่ว่าก็ไม่ได้ไปถึงแบบเร็วเพราะกว่าจะรู้ตอนนั้นก็ เริ่มสายๆแล้วล่ะนะ ก็เลยทำให้ของบางอย่างที่เขาเอามาปล่อยมันก็หมดไปแล้วล่ะแต่มันก็ยังเหลือของที่เราอยากได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันว่าวันนี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะครับนี่ อันแรกเลย คนที่เล่น Pop Mart ก็น่าจะรู้นะครับ Cheer Up Baby แกะดีปะแกะเลยแล้วกัน ตัวนี้เป็นพวงกุญแจน้อง Cheer Up Baby นะครับ เป็นสีลุงนะครับทุกคน หน้าตาน้องเขาก็ออกจะแปลกๆอยู่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าล็อตหลังมานี่เขารีบผลิตหรือว่ายังไงนะครับแต่รู้สึกว่า ล็อตนี้ออกมาหน้าตาค่อนข้างแปลกนิดนึงนะดูไม่น่ารักเท่าไหร่เลย นะครับ อันนี้ ก็ตัวใหญ่ก็ผมรู้สึกว่าก็ใหญ่พอๆกับลาบูบูเลยนะเอาไปห้อยกระเป๋าก็สวยดีเสริมสีกระเป๋าให้มันแบบ มีความรุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่สวยเท่าลาบูบูเท่านั้นเองนะฮะอันนี้สำหรับตัวแรกนะครับ ราคาช็อปต่อมานะครับตัวที่ผม รอคอยมันมาอย่างยาวนาน ตัวนี้ เป็น พวงกุญแจ Powerpuff Girl นะครับ PPG ได้ก่อนหน้านี้ได้แต่กล่องสุ่มที่เป็นตัวตัวมาครั้งนี้เพิ่ง walk in เข้าไปแล้วเขาขายให้สักทีนะปกติต้องลงทะเบียนแย่งชิงกันนะครับซึ่ง ผมลงไม่ค่อยได้นะครับ กับการที่ไปกดแย่งในไลฟ์กับ แย่งในเว็บไม่เคยได้เลยสัก2ครั้งนะครับไม่เคยได้เลยนะครับแม้ว่าเราจะพยายามแค่ไหนเร็วแค่ไหนรีบแค่ไหนยังไงก็ไม่เคยได้นะครับก็ตัดใจก็รู้สึกว่า จริงๆเคยเกือบจะซื้อราคา resale ไปรอบนึงแล้วเพราะว่าตอนนั้นเจอราคา resale ที่แบบ อันนี้ตัวมันอยู่สักประมาณน่าจะ430กว่าบาทนะครับตกต่อกล่องนะแต่ว่าเจอ resale มาก็ที่ถูกสุดนะทุกคนประมาณ650มั้งนะครับที่ห้างนะเกือบจะได้มาละแต่ก็ยังห้ามใจตัวเองว่า เรายังไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะครับกับ2เราก็เลยคิดว่า resale มันก็ยังแพงอะ650เก็บตังไว้ เดี๋ยวรอเขาเริ่มเลิกคิดเมื่อไหร่ราคาของมันก็อาจจะมีให้เราได้ซื้อ สักทีอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่า1ดวงดีลงทะเบียนได้ของ2คนเลิกคิดค่อยซื้ออะไรอย่างนั้นนะครับแต่วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ส่วนของที่หมดไปนะครับก็จะเป็นตัว Cheer Up อันเมื่อกี้แต่ว่าเป็นตัวใหญ่ซึ่งผมไม่อยากได้อยู่แล้วตัวนั้นแต่ไอตัวที่หมดไปที่อยากได้อีกอันนึงเลยก็คือเป็น Cheer Up ที่เป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจที่มีแต่หัว อันนั้นผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักดีนะครับ ไอ้มันจะมีพวงกุญแจที่มีตัวด้วยนะโจเชียอัพแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบตัวที่มีแค่หัวมากกว่า แต่มันหมดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวรออนาคตมันมีมาเรื่อยๆแหละ ยังไงเขาก็ไม่หยุดผลิตหรอกนะ ส่วนวันนี้เราได้ตัวนี้มานะครับ ก็ มาแกะกันเลยดีกว่า มาเปิดกันเลยครับทุกคน ตอนแรกอยากได้แค่จุ่มสองจุ่มนะ ตอนนี้ได้มาทั้งบล็อกเลย นี่6กล่องนะครับ มันลุ้นกันว่าจะได้ secret อีกไหม สมมติเรามีโอกาสซื้อได้ครั้งเดียวนะทุกคน ซื้อได้ครั้งเดียวนี่ จริงๆมันก็เป็นของที่ออกค่อนข้างจะผู้หญิงนิดนึงนะ แต่สำหรับผมผมรู้สึกชอบตัวนี้นะครับ แกะเลยแล้วกันไม่เก็บขายขี้เกียจขายไม่ค่อยออก ไม่ดูการ์ดนะทุกคน ตัวที่ชอบที่สุด เดี๋ยวบอกก่อนเลย ตัวที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือตัวนี้ สีเขียวหูกระต่ายนะครับ รองลงมาก็ สีฟ้าสีแดงแล้วค่อยมาพวกนี้นะครับ ชอบเป็นหูกระต่าย ตัวนี้ พอเดาว่าเป็นตัวสีแดงหูกระต่าย เพราะว่าจับจากทรงแล้ว แล้วก็สี ทะลุขึ้นมา นี่ น่ารักมาก ค่อนข้างสวยนะทุกคน น่าร้องไห้ด้วย <laughs> ตัวต่อไปขอตัวกลางเลยแล้วกัน ตัวนี้น่าจะเป็น secret เหมือนจะเป็นกระต่ายอีกแล้ว สีเขียว ขอเดาว่าเป็นสีเขียว <laughs> ตัวที่ชอบที่สุดครับทุกคน ตอนลาบูบูผมก็ชอบตัวสีเขียวกับสีชมพูเขานะ อันนี้จับได้สีเขียวกับชมพูเลย แล้วก็เหมือนมันจะเป็นแม่เหล็กด้วยนะทุกคน นี่ติดกันได้ แม่เหล็กแรงอยู่นะ แต่ก็หลุดได้ <laughs> ก็ระวังนะครับ ถ้าเอาไปห้อยแบบอย่างเงี้ย มันเหมือนสำหรับ อันนี้มันเหมาะสำหรับแบบ เอาไว้วางโชว์ที่บ้าน แขวนโชว์ไว้ซะมากกว่า เดี๋ยวลองแกะ6ตัวแล้วมาห้อย ด้วยกัน secret จะแตกอีกไหมอ่ะ แตกมา2รอบแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะอันนี้คือหูกระต่ายไหม ทุกคน <laughs> ซื้อแบบ ถ้าผมไปจุ่มนะ ถ้าผมไปจุ่มแบบไม่ได้ซื้อยกบล็อกมา เอาตรงๆผมเลือกตัวไหนก็ได้ใน3ตัวนี้ขอแค่เป็นตัวหูกระต่าย แล้วผมซื้อยกเซตมา ผมแกะมา3ตัวแรกได้หูกระต่ายที่อยากได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นไปจุ่มนะ ผมจะได้ตัวที่ไม่อยากได้ที่สุด แน่นอน 100% ดวงล้วนนี่ ฟิป แต่แม่เหล็กเขาถือว่าแข็งแรงระดับหนึ่งนะ ที่มันสามารถแบบ ห้อยหลายๆตัว ติดกันได้อะเป็นกิมมิคที่เอาจริงๆเจ๋งมากเลย ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน มา ตัวที่4ตัวนี้ผมขอเดาเป็น สีเขียวที่ไม่ใช่กระต่าย <laughs> เดาเก่งยิ่งกว่าอะไร นี่ ตัวนี้เหมือนเป็นตัวที่เขาไม่ค่อยอยากได้กันที่สุดนะ เพราะว่าราคามัน เท่าที่ผมเห็นมันถูกที่สุดในตลาดเลยทุกคน กล่องที่5นะครับ ไม่ขายนะ เพราะว่าราคามันไม่ได้แพง Secret <laughs> กล่องสุดท้ายไม่ได้สีแล้วทุกคน นี่ตัวนี้ก็น่าอ๋อ ทุกคนตัวนี้หูกระต่ายสีแดงเมื่อกี้ที่ผมแกะไม่ใช่ นี่ตัวที่2ที่ผมแกะมันไม่ใช่หูกระต่าย แต่มันเหมือนกระต่ายเลย <laughs> มีหูเหมือนกัน ให้อภัย ไม่เป็นไร อภัยได้มันคล้ายๆกันนะ นี่ทุกคนอันนี้เขาให้5ตัวแล้ว เจ๋งมากเลยอะที่มันทำห้อยอย่างนี้ได้นะผมชอบมากเลย เป็นกิมมิคที่ดีมากเลยนะฮะ มากับกล่องสุดท้าย กับเซต PPG พวงกุญแจที่ตามหากันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินในช่วงหนึ่ง มันก็คงเหลือแค่ ตัวสีฟ้าที่เป็นไม่ใช่หูกระต่าย <laughs> นี่ It's kinda cute นี่นะครับทุกคน 6ตัวหนักเกิน หรือว่ามันต้องจัดสรรหน่อยนะทุกคน ผมขอจัดสรรมันแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับทุกคน 6 ตัวห้อยครบ เดี๋ยวผมลอง เป็นไง <laughs> สวยมาก สวยสวยจริงๆ สวยจริงๆ คอลเลกชันนี้คือทำออกมา ผมว่ามันโอเคเลย ทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูทีละตัว ทีละ2ตัวแล้วกันนี่ ที่ห้อยเขาก็จะเป็นตามสีนะฮะ แม่เหล็กบางตัวก็รู้สึกว่าค่อนข้างแรงนะ สีมันละมุนมากเลยอะ คือ สีเขาอะ เดี๋ยวผมให้ดูอย่างสีฟ้า2ตัวเนี้ย มันเป็นสีฟ้าก็เหมือนกันก็จริงนะ แต่ว่ามันคนละเฉดนะครับทุกคน มันจะเป็นฟ้าเข้มกับฟ้าแบบพาสเทลนะครับ เขียว ก็เป็นเขียวธรรมดากับเขียวพาสเทล ซึ่งตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษชอบสีมันมาก แล้วก็แดง เป็นแดงธรรมดากับแดงพาสเทลนี่ แม่เหล็กเขาก็จะมีอยู่ตรงข้างใต้ตรงเนี้ย มันจะนูนๆนิดหนึ่ง ทุกคนได้ยินไหม นี่ ถ้าติดแค่ห้อยแค่นี้มันโอเคเลย แต่ถ้าเกิดหลายตัวเกินไป ผมรู้สึกว่ามันหนักเกินไป มันก็จะไม่ค่อยอยู่นะครับ ลองดูอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่าตัวนี้มัน ติดยากสุดเลย มันไม่ค่อยแบบตืดๆอะ หรือเป็นเพราะตัวนี้แม่เหล็กมันไม่ค่อยดี อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ <laughs> ก็ คงใกล้สิ้นสุดกันแล้วนะครับ ถึงการตามหาของ Pop Mart เพราะว่าเริ่มไม่ค่อยอยากได้แล้วเสียตังค์ไปเยอะมากเลย โอเค สำหรับวันนี้ ไปละ บ๊ายบาย